สวัสดีครับ คลิปซอยนานาใต้นะครับ ถนนสุขุมวิทซอยสี่ ซอยนานาใต้ในช่วงของกลางวันเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขับรถเดินผ่านแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมให้ดูกันนะครับ เริ่มจากออกจากตรง โรงพยาบาลโรงงานโรงงานยาสูบนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะออกจริงๆวันนี้มาจากศูนย์ประชุมสิริกิติ์หลังจากเสร็จธุระเสร็จก็ วิ่งมาจะออกทางนานานะครับ ก็ วิ่งมาทางนี้เลยนะครับ ออกจาก ประตูของบริเวณโรงงานยาสูบหรือว่าสวนเบญจกิติ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เพราะอยู่บริเวณเดียวกันก็ วิ่งมาจนถึง ถนนดวงพิทักษ์นะครับ คือเส้นนี้เป็นเส้นถนนดวงพิทักษ์เพื่อที่จะเข้าไปในซอยนานา สำหรับในด้านฝั่งทางด้านขวามือก็คือสวน เบญจกิตินั่นแหละครับตรงนี้ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้มี ถือว่าเป็นปอดของกรุงเทพก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าจะพอถึงนานาก็จะเลี้ยวเข้าไป ออกทะลุ ซอยนานานะครับ แต่ว่าไม่ได้วิ่งตรง บนถนนดวงพิทักษ์จนถึงสุขุมวิทนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายมือก็เป็น ในเรื่องของทางด่วนขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ วิ่งมาเรื่อยๆ ตรงนี้มีสกายวอล์กให้เดินด้วยนะครับ ตรงนี้สกายวอล์ก เดินมาจากไหนโน่นเลยนะครับ ซอยร่วมฤดีโน่นถนนวิทยุเอ้ยถนนสารสิน เดินมาจนถึงที่หมายก็คือสวนเบญจกิติได้เลยนะครับนี่ฮะเรียกสะพานเขียวนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็ชมบรรยากาศไป ต่อนะครับ เนี่ยที่ตรงข้างบนเนี่ยก็คือสะพานลอย สามารถเดินเข้าไปในสวนไอ้ กิจเบญจกิติได้เลยนะครับ ตรงนี้แอดเองก็อย่างที่เคย บอกไว้นะครับว่าจะ มาทาง ซอยนานาใต้นะครับ ก็มา เหลียวทางด้าน ขวามือก็ เหลียวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ซอยนานาใต้ สำหรับตรงนี้มีบริเวณทางเข้าหรือว่าประตูเข้าสวนเบญจกิติอีกหนึ่งประตูนะครับ ตรงนี้ ตรงซอยนานาใต้นี้นะ ก็หลังจากนั้นก็ แอดก็วิ่งเข้ามาตรงซอยนานาใต้มาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าในช่วงกลางวันเป็นยังไงบ้าง ที่จริงตอนกลางวันเนี่ยเหมือนว่าจะเงียบนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เงียบอย่างที่คิด ก็เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติที่อาศัยแล้วก็มา พักผ่อน แถวแถวซอยนานานะครับ คือบางวะบางบางทีคนเขาก็จะเข้าใจว่าเฉพาะเป็นแหล่งบันเทิงเฉพาะตอนกลางคืน ที่จริงนั้นกลางวันก็ไม่เบานะครับ คนก็พลุ่นพล่านพอสมควร แต่ก็คนละแนวนะครับ ในเรื่องของตอนกลางคืนก็จะเป็นในแนวแสงเสียงสีนะครับ สีสันค่อนข้างที่จะ โดดเด่นสวยงาม ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตนคนกลางคืนว่างั้นเถอะ แต่ว่าตอนกลางวันนี่ก็ ก็จะเป็นเรื่องของการ มาพักผ่อนบาร์เบียอะไรก็เต็มเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สองฝากฝั่งลงลงโรงแรมเนี่ย ตั้งแต่สามดาวสี่ดาวห้าดาวมีครบสำหรับถนน หรือว่าซอยนานาใต้นะครับ ตรงนี้ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ บนถนนสุขุมวิทเส้นใหญ่นะครับ หรือเมนหลัก ก็มาดูบรรยากาศ ส่วนใหญ่เราจะเห็นฝรั่งบ้างต่างชาติ นี่เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับซอยนี้ ในส่วนของคนไทยก็มาทำธุรกิจ ซอยนี้เนี่ยอย่างฝั่ง ทางด้านขวามือหรือว่าซ้ายมือเนี่ย ไอ้ที่เห็นตรงนี้ถ้าเข้าไปข้างในลึกๆก็จะเป็น อมองทะลุไปเนี่ยก็ยังพอเห็นว่าเขามีการ มานั่ง บาเบียหรือว่านั่งกินเบียร์กันอยู่ ตามปกตินะครับ ไม่ได้ว่าจะเงียบๆเหงาหรือว่าอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าคึกคักเฉพาะตอนกลางคืน ในตอนกลางวันก็ไม่เบานะครับ ในเรื่องของ แหล่ง นัก ท่องเที่ยวต่างชาติที่มา ดูตรงนี้นะครับเนี่ย เดินเข้าเดินออก คนไทยเนี่ยจะใช้รถมอเตอร์ไซค์เยอะแต่ฝรั่ง เท่าที่สังเกตเดินนะครับ ตรงนี้ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงก็เห็นหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ ว่าใน เรื่องของต่างชาติเนี่ยฝรั่งญี่ปุ่นจีนเกาหลีพวกนี้เขาก็ ใกล้ๆนี่เขาเดินเอานะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยถึงจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์หรือแท็กซี่ ตรงนี้ก็เขาออกมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็ชมบรรยากาศกัน ตรงนี้เนี่ยบาเบียนี่เขาก็ยังเปิดกันแน่นขนาดเหมือนกัน คนก็ยังมี โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวก็มานั่งดื่มนั่งดื่มกัน เนี่ยตรงนี้อาจจะเบาบางกว่าตอนกลางคืนนะครับ ครับรับสำหรับคลิปซอยนานาใต้นะครับ คลิปนี้แอนเองนำคลิปมาฝากนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ผ่านมาทางนี้แล้วนะครับ ซอยตรงข้ามด้านหน้านานาเหนือหรือว่าสุขุมวิทซอยสามเนี่ยก็เป็นแหล่งใหญ่ของนักท่องเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ยแอดไม่ได้ข้ามไปนะครับ คลิปซอยนานาใต้สุขุมวิทซอยสี่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ